สวัสดีค่ะ ค่ำมาแลงมาเฮาก็มาหาเฮ็ดแนวอยากแนวกินสู่พี่น้องเอฟซีเบิ่งอีกแล้ว มื้อนี้เฮาก็สิเสนอเมนูผัดกะเพรา แล้วก็ไข่เจียวหอมๆ ใส่ต้นหอมจ้า ไข่เจียวกรอบฟูจ้า มื้อนี้คุณสาของเฮาก็บ่อยู่ เพราะว่าออกต่างจังหวัด แต่ว่ามื้อนี้น้องสาวฉันสิเป็นคนโชว์ฝีมือเด้อจ้า เฮ็ดผัดกะเพราพะนะ ผัดกะเพราหมูสับ ถ้าเบิ่งว่ารสชาติสิแซ่บบ่ สิเฮ็ดหน้าตาผัดกะเพราเป็นออกมาแนวใดน้อ บ่ทันได้เข้า บ่เคยเฮ็ดแนวกินจักเทื่อ น้องสาวฉันบ่ค่อยมักเฮ็ดแนวกิน ถ้าเบิ่งเด้อสิออกมาแบบใด ก่อนอื่นเฮาก็ไปหาหุงข้าวหุงน้ำซะก่อน เสร็จแล้วเฮาก็ไปเปิดตู้เย็น แล้วก็เอาใบกะเพราออกมา
เสร็จแล้วเฮาก็เอาใบกะเพราไปล้าง แล้วเฮาก็เอามาเด็ด
จากนั้นเฮาก็ไปตำบักพริกกับกระเทียมไว้ถ่าน้องสาว ฉันเลยว่า โอ๊ย จักสิได้หยังให้ลูกชายกิน ก็เลยไปเห็นนั่นไส้กรอกฮอทดอกสีแดงอยู่ในตู้เย็น ก็เลยเอาออกมาล้าง จากนั้นเฮาก็เอาไส้กรอกมาหั่น หั่นเสร็จแล้วเฮาก็เอาไปทอดเลยจ้า นี่ เฮาตั้งกระทะไว้ แล้วเฮาก็เทน้ำมันใส่ แล้วก็เอาไส้กรอกฮอทดอกเฮาน่ะ ที่หั่นไว้แล้วเฮาก็เอาลงไป แล้วก็เอาไปทอด ทอดให้สุก เสร็จแล้วเฮาก็ตักใส่จานจ้า จากนั้นเฮาก็มาเริ่มเฮ็ดผัดกะเพราเลยจ้า อันดับแรกเฮาก็ใส่บักพริกลงไป ที่เฮาตำไว้อะ เสร็จแล้วเฮาก็คนๆๆ ให้บักพริกกับกระเทียมที่เฮาตำไว้อะมันหอม จากนั้นเฮาก็ใส่
เมนูผัดกะเพราของเฮาในมื้อนี้ รสชาติบ่รู้สิออกมาแซ่บหรือบ่แซ่บเด้อ เพราะว่าแม่ครัวมือใหม่พะนะ เพิ่นบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ <laughs> เพิ่นอยากลองเฮ็ดเบิ่ง เอาใจซอยแม่ครัวมือใหม่จ้า ว่าสิผ่านบ่
กับน้ำมันให้มันหอมแล้ว แล้วเฮาก็ใส่หมูสับลงไป เฮาก็คนให้มันนั่นสุกเนาะ แล้วเฮาก็ปรุงรสด้วยน้ำตาล น้ำปลา ซีอิ๊วขาว ซอสหอย ผงนัวจ้า เสร็จแล้วเฮาก็เติมน้ำลงไปจ้า อันนี้นี่เฮาต้องได้มายืนคุมเด้อจ้า เฮ็ดบ่เป็น <laughs> ยืนคุมมานะ ยืนกำกับเบิ่งพะนะ <laughs> ยืนกำกับเบิ่งเวลาน้องสาวเฮ็ดแนวกินซั้นดอก มื้อนี้เขาสิโชว์ฝีมือเนาะ
จากนั้นเฮาก็ซิมเบิ่งว่าแซ่บไป พอแซ่บแล้วเฮาก็ตักเลยจ้า เสร็จแล้วผัดกะเพราของเฮา แล้วก็ทอดฮอทดอกของเฮา โอ๊ย ทอดฮอทดอกของลูกชายจ้า เมนูของเฮาก็สิมีประมาณนี้จ้า มื้อนี้ ผัดกะเพรากับฮอทดอก
ไข่เจียวจ้า มาเด้อจ้า มากินข้าว
เบิ่งคุณสา เพิ่นว่าไปออกต่างจังหวัด เพิ่นก็เลยถ่ายวิดีโอมาให้เบิ่งว่าเพิ่นไปเก็บสตรอเบอรี่พะนะ สิเอามาฝากเมียฝากลูกพะนะ พุ้นน่ะ เพิ่นก็คิดฮอดเมียฮอดลูกเนาะ เพิ่นว่าลูกกับเมียมักสตรอเบอรี่ เพิ่นก็ซื้อมาฝากพุ้นน่ะ งามงาม หวานหวานจ้า มาเด้อ มากินสตรอเบอรี่นำกันเด้อจ้า พุ้นน่ะ สีสันนี่ โอ้ย พุ้นน่ะ แดงดีดี เอาปั่นก็แซ่บจ้า ปั่นน้ำสตรอเบอรี่ กินกับพริกเกลือก็แซ่บ หรือว่าบ่ใส่พริกเกลือก็แซ่บจ้า งามคัก มาเด้อจ้า